สบายดีทุกคน นี่ก็สิไปหาหน่อไม้ทุกคน สิไปหาหน่อไม้มาแกงทุกคนคืออยากกินแกงหน่อไม้ ว่าได้กินแกงหน่อไม้หึงละ หาบ่ไกลดอกทุกคนเลย นี่แคมพายนี่ หกนะทุกคน ยามนี้บ่ฮู้ว่าสิมีหน่อไม้หรือบ่นะทุกคน โอ้พอมีอยู่ทุกคนพอมีอยู่ นี่ทุกคนมาก็ออก หน่อไม้ก็เหี่ยวแล้วทุกคนเลยยามนี้หน่อไม้ หน่อไม้น้ำเหมาะทุกคนเลย ขึ้นสูงแล้ว ตอนนี้ก็ได้หลายโลแล้วทุกคน อ่ะสิหากอไม้ต่อทุกคน แถวนี้นี่กอหน่อไม้กอหน่อไม้หลายทุกคนหน่อไม้บงหน่อไม้ไหล มันก็ขึ้นเหี่ยวหลายแล้วทุกคนหน่อไม้กับกู หดยามนี้นะมันก็เริ่ม เริ่มเยอะเมื่อแล้วทุกคนเลยหน่อไม้ก็ มีพอได้แกงอยู่แต่บ่หลาย โอ้ขึ้นเหี่ยวแล้วทุกคน เหี่ยวหลายแล้วหน่อไม้ นี่ทุกคน ได้หลายตืบละ เฮ้ยยังสิหาตืมดีทุกคน เยอะแถวนี้ทุกคนเลย เยอะหลายอยู่นะ แต่เป็นหน่อไม้สูงนะ ส่วนมากก็เป็นหน่อไม้สูงทุกคน ไม้น้ำเหมาะแหละ เต็มกระต้าแล้วทุกคนเต็มกระต้าแล้ว อ่ะตอนนี้ก็ได้พอแกงแล้วทุกคนเลยหน่อไม้เราก็ได้เต็มคลอง เต็มกระพ้าแล้ว นี่ก็เราก็สิได้เอาเอามาแกงทุกคน กบทุกคน ป่าทุกคนปลาปลา ปลาเซ่ๆเลย นะตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านทุกคน หน่อไม้ให้เราก็ นักเติบทุกคนเลย เต็มคลอง เต็มกระพ้า ฮะตอนนี้เดินทางฮอดบ้านทุกคน เต็มกระพ้าตะอาญะทุกคนเลย นะตอนนี้ก็ใบแก่ทุกคน อ่ามาหน่อไม้แกงมา หน่อไม้น้ำโมะทุกคนเลยยามนี้มันมันขึ้นหิวเลย บ่ได้กินแกงหน่อไม้แต่หึงนะทุกคนคิดยากแน่ หน่อไม้ก็ได้ ไอ้โบลาไอ้โบเลมาพี่มา โอ้อ่อนคักทุกคน วิธีใบหน่อไม้ทุกคน งามเลยนะ
เอ็ด พุทธนาน เสือคุณแน่
เอาจิโร่เอาจิโร่มาแกงใช่เด้อแซ่บเด้อ
ชิเลกระปูก็มีให้ในเท้าซื้อเช้าสิบพัน
แกงชื่อบูแดงบ่ โอ้คักเลย แกงหน่อไม้ใส่แกงปูแดงนะคนเด้อ เขามาขายจิโร่กะ ซื้อจิโร่ใส่น้ำ จิโร่เขาขายกะ ร้อยโตสักห้าพันนะคนเด้อ ร้อยโตต่อสักห้าพันกีบ
แกเหมือนกันไม่ได้ฟองเดี๋ยวแกเบิด
บางคนก็
มา ไปเลย
ร้อยโตสามสิบเขาขายกิโล
โดนเข้า
มาแล้วไหม
เอาไหนเท่าพ่อท่า โอ้ยเฮ็ดได้ลำเฮ็ด
เข้ากับใกล้สี เกี่ยวแล้วทุกคนเลยเกี่ยวแบบนี้ก็สำเร็จเบิดเลยบัด สำเร็จเบิดทงเลยบัด แก้พร้อมนี้เลยบัด
โอ้มาจี้ก็รอไปไหมนี่ค่ะ
ใบไหม นางลง เออนางลงงามๆเออนางลงงามๆ ใบจีใบหน่อไม้แกงกินแซ่บๆมื้อนี้ ได้ฟังจะแงะให้จะแงะหน้าผักกูแดงจี้ล้อโอ้
เอาแล้วกล้วยชุบนี่ได้ อ้าวอย่าบายขั้นค่ายนั่นแหละติ่มอยู่พื้นนะ อ้าว กินบ่กล้วยชุบ กินบ่
กินนะกว่าเอ้ยกล้วยชุบนะ กินนะกว่ากล้วยชุบนะ กินได้ กินได้กว่าเฮ้ย กินได้กว่ากล้วยชุบ น้อยตัวนี้สิว่าอยากปะได
ใบเอาเรือโต้งเนี่ยมันขั้นค่ายหลันหนังอ่ะเนี่ย
ตัวแม่ เอาย้ำไปจ้ะ
อืม
เอาย้ำไปข้างกาย
อ่ะ มึงก็ไปเรือจุ่มเรือทึกมึงเลือกกินอย่างไรยักเลยไหม
ขึ้นอยู่ได้ขึ้นอยู่แกงหน่อไม้ เมื่อนี้ปัดไปหามาแกะโอ้คักแล้ว มันจะเมื่อแล้วมันจะเหี่ยวมันจะขึ้นสูงแล้วหน่อไม้กะ อยู่ทางเมืองท่าปังทองมันจะยังหลายอยู่เลยเอาไม้หลาย ที่แต่ป้าหน่อไม้หลาย ตอนนี้ก็ไปแล้วทุกคน หลายเติบแล้วทุกคนนะพอดีแกง โอ้ยังกระดุงนึง ใบเอาบ่ดงนึงนี่คือทิม
ไปแล้วเหรอ
นะตอนนี้กำลังค้างหม้อทุกคน
ไปเอาไหม
เอา ตอนนี้ก็
ทุกอีล้างแน่ไหน
แม่เป็นคนแก่มาไหมล่ะมาไหมลาน้อยไปลงกีฬาไปครับไป กินน้ำได้เป๊ะเลย
นี่มัน
อ่ะตอนนี้ก็
ถุงมันไข่กับปูแดงนะมันกินหมดพร้อม
แกงหน่อไม้ใกล้จะสุกแล้วทุกคน
ไปไปไปอาบน้ำป้าอาบน้ำนอนป้า
ชิมเบิ่งรสชาติมาก่อน
ว่านี่มันนอนจองเธอมื่อนี้มันนอนเธอเดียวมันก็ให้
โอ้ใส่กระบูแดงทุกคน
โอ้โทรศัพท์เป็นตกเลยนี่
แกงหน่อไม้ใส่กระบูแดง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันน็อกแล้ววันนี้ หายถึงแม่โทรเงี้ยว
เออชิมก่อนทุกคน
อย่าไปไปไปอาบน้ำปะ อันหน้าแม่หน้าแม่โทรมานี่
หลานก็ให้ทุกคนเด้อ <coughs> เต้โต
แม่เขาว่างแล้วพอดี
อ่า อ่าสุกเลยทุกคน ปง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 
ปงไหม แม่ แม่ลูกไป
อึบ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 
แม่ แม่ เจอนอน อย่าออกมาได้ออกมาได้ตกสารนี่นะนะ
มามามาเขา อ่ะตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยทุกคน มาตักตักตักบัด
มันว่ามันโคตรได้
มากินข้าวก่อนมากินข้าวก่อน ว้าดิ ตักเต็มถ้วยเลยทุกคน ตักเต็มถ้วยอันเนี้ยเลย
อย่าเฮ็ด
น้ำมันเลย ได้เออ
ที่เรา
สูงจริงละ
ตะโกยดังละ
ลางไม่กินกระปุก มาก
อย่าเฮ็ดมันเฮ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มึงสารวัตรไม่กินข้าวบอก
อย่าเฮ็ดมันเฮลูกตั้งนี่แล้วตั้งนี่แล้ว
โอ้ย
ตานี่ เอาไปเชื่อจะตั้งตรงนี้แต่อย่าใส่
เอาเดี๋ยวมาเจอ
บอก
กิโลลูกชาย
โอ้กินหากินเป็นแล้วเนาะ
เรากินข้าวที่ค่อยเลยว่าว่าวัด
มามาบุด
ไม่ไม้มากินข้าวก้อนลาเรา เรากินข้าวก้อนมีมือ
ไปใช่ไหมล่ะ
เอามาในที่ข้าว
เร็วเร็วเร็ว
ตีมากินแต่พูด
มากินข้าวก่อนเลยเด็ก ไปใช่ละ
เอออย่าเอ็ดลูกเอ็ด มันครบมือได้ไหม มันครบมือแล้ว ไปนั่งแล้วมีนมกง
เอามามาทุกคนแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แรงกินแรง
อย่าเอ็ด
อืม หอน
ระบูแดงยำนี่มันเสียแล้ว
อืมนวล อืมอืม
เป๊ะเป๊ะเป๊ะลูก
ยึดไปจ้ะ
ง่าเห็นนะเป๊ะอะไร เต็มอยู่พื้นนะง่าง่าก็ไปชูอยู่
มันมันกินได้เอินเขา
มา ไม่
นี่ น้ำมูโคตรอะไรขึ้นดิ มันคล้องละ
กุ้งตีนเก็บห้องเก็บนี่คือเก็บจ้ะเนาะ อ่าไม่ถึง อืม
ยามนี่นอนเป็นกะคักอุ่น
หาอื่นเขาชื่อเท่าสามแสนห้าเนาะ สองแสนสาม เฮ้ยบังยูฮันมันจะทางไปไหม พระมือเว้ยมึงคือเดียวอ่ามันจะทางไป
ดูจุ๊บเพราะมันในอยู่ตอนละไม้มันเยอะใช่ไหม มันมาจูบถึงไปถ้าติงยุบเพราะอะไรนะ
ไหนลงมา มึงตาแกงเด้อ อืม
อืม นูนะเอาเอายางที่รถอูดเอาไว้
กี่วะ
โอ้ยโอ้นั่นดีเยอะ
อย่างนั้นเราปุ่นมีก่อน ไปใช้ที่ร้อยชานมันเอาที่โทรศัพท์อยู่
เนี่ยมันรักขึ้นมาเลยนะถึงอยู่พี่หรอไม่มองมารอบหนึ่ง เท่านั้นไอ้บางอย่างยังไม่นึงนะอิ่มแล้วมันไปละไป
ลุก
ของเฮ็ดมันแล้วก็
ให้แล้วอะเว้นนะ ไม่อ่านรักกินแล้วนะลุก
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวอิ่ม ก็จะได้หาอาบน้ำพักผ่อนได้บัดนี้ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนั้นทุกคนขอวกบขอกบวกกบเจอขอขอบพระคุณพี่น้องที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจะรู้นี้ก็ให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้งบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย